อะไรมา
ปวดทั้งตัวเลย
เป็นแบบเดียวกันเหรอ
จ้ะเนี่ยส่วนมากจะบ่าแล้วก็หัวเข่าตามข้อนี่แหละไปหาหมอก็บอกว่าปวดตามข้อตามกระดูกนี่แหละ
แล้วหายหรือยัง
ยังเลยจ้ะปวด
เออคุณหมอได้ไปช่วยแล้วนะ
จ้ะแล้วก็มันมักตอนกลางคืนมันมักจะเวียนหัว
อืมผมไม่ใช่หมอนะผมจะไล่ผีแก้คุณไสยอุทิศเจ้ากรรมให้
นะ
ขอเท้าหรือขอขวา
แต่มันปวด เท้าค่ะ
นอนเลย ตอนนี้ก็ปวดอยู่เหรอ
ปวดจ้ะ
ปวดทั้งตัวเลยเหรอเอ้านอนดู
จ้ะ ตอนนี้ก็ไปทำกายภาพมา
หายยังไง
มันก็บัดปวดตีปวดหายปวดเจ็บคืออะไรของมันก็ไม่รู้
นอนนะนอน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  ขับออกแล้ว สามร้อยเหมือนกัน พญานาคสามท่านนะ ท่านพ่นพิษ หัวถึงเท้าเลย โดนพิษพญานาคนี่จะง่อยเอานั่นเนี่ย ขับจะขับพิษพญานาคก่อน พิษได้หูงูเห่าดำเจ้ากรรมทั้งหมด แค่นี้แหละสาม มือออก ผมท้องซะหน่อย ลุกเลย ลุกเลย
ตอนที่ดูหนัง
ลุกเลย
มันมีตัว
อ่ะลองเดินดูพี่ลงยัง
ตอนที่ดูหนัง
ลุกเลย
แล้ว
เดินกันนะ
เดินก่อนเขา
เดินให้รับพลังไปก่อนนะจ๊ะ เออ อ่ะเดินเลยพี่ เป็นยังไงโล่งไหม
อืม มันยังเหลือขัดแขนตรงนี้
ไม่เป็นไรเดินรับพลังก่อนเออ เออ ดีขึ้นไหม อ่ะมาผมน้ำมนต์ก่อนเร็ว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 หันหลังนะยืนนะยืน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  อ่ะ อ้าวเดินไปดูที่โล่งไหมดียัง
อืม
ดีไหม
ดีดีหน่อย
เออ
แต่มันก็ยังขัดขัดตรงนี้อยู่
ไม่เป็นไรให้มันโล่งๆกันแล้วเอ้าศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
นะ ประมาณแปดสิบห้า
อืมไปตีงูเหรอ
เคย
แล้วฝันถึงงูไหม
ฝันจ้ะ
ตายแล้วเนี่ยมาทั้งสามเลย
ฝันเห็นงูบางทีก็พญานาค
หันหลังไปดิ ก็นี่ไงก็บอกแล้วพญานาคสามอ่ะ
อืม
แล้วเขาแสดงว่า
แล้วตรงนี้มันก็มาลงตรงขา
เขาฝันเราฝันว่ายังไงเขามายังไง
ฝันแบบ บางทีตัวดำมั่งอันนี้มั่ง
มากี่ท่าน
มา อันเดียวแล้วพญานาคเมื่อสองสามวันเมื่อไหร่ว่า
พญานาคกี่ท่าน
เหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนคล้ายนะ
พญานาคมากี่องค์
มีมาองค์
เนี่ยสามองค์เลย สงสัยเคยไป ล่วงเกินท่านนะนะไม่รู้ชาติไหนนะ
จ้ะ
ไปทำบุญกับพญานาคไป